กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและก็เกษตรกรที่เลี้ยงวัวทุกๆคนนะครับและก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ทู เจ ฟาร์ม นะครับก็ อยู่กับบ่าวจิมเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับช่วงปลายเดือนนะครับก็มี เรื่องดีๆมาเซอร์ไพรส์นะครับ นี่นะครับทั้งหลัง แม่ม่านของเฮานะครับ ออกลูกนะครับต้อนรับสมาชิกใหม่ลูกสาวทศพลนะครับนี่ครับเป็นลูกเพศเมียนะครับ ออกมา โครงสร้างดีสีสวยนะครับนี่นะครับอ่าลูกกำลังลุกเลยนะครับ นี่ครับ โอ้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  เพิ่งออกช่วงตอนบ่ายนะครับ ออกช่วงตอนบ่ายน้องงัวพันออกอยู่นะครับมานั่งเฝ้าน้องงัวครับมื้อนี้ นี่ครับ เดี๋ยวพาหันไปดูกล้องหลังนะครับ ผลงานเจ้าทศพลนะครับนี่ครับแข้งขาอู้ใหญ่หลายนะครับ นี่ครับถือว่าบ่ผิดหวังนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้เลย นี่ครับลูกเพจแม่นะครับ แม่นี่ครับ แม่ก็สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์โครงสร้างใหญ่นี่ครับลูกเพิ่นนะครับอ่านี่ครับแม่เพิ่นบังละ นี่ครับลูกเพิ่นหิวนมแล้ว ออกลูกมาได้ช่วงบ่ายนะครับตอนนี้เป็นเวลา น่าจะประมาณเดี๋ยวนะผมเบิ่งนาฬิกา ประมาณสี่โมงแลงนะครับสี่โมงเย็นนะครับ
กินนม
สี่โมงเย็น นี่ครับลูกกินนมกันบาดเจียนี่ ครับแม่เพิ่นเอ้า <laughs> เดี๋ยวผูกแม่เพิ่นไว้นะครับ นี่ครับแม่เพิ่นแม่ยักษ์ใหญ่ แม่โค้งสางใหญ่นี่ครับลูกเพิ่น
กินนมบ่เถอะมันสูงกว่านมนี่ยัน สูงกว่านมเอา
<laughs> ลูกสูงกว่าเนาะ
เอากินได้บ่
<laughs> จับจับปากใส่ให้นะโอ้ยมันมันบ่ถือนม
เฮ็ดซ่องครับเฮ็ดซ่องมันสูงกว่านมครับออกมาได้สองชั่วโมงกว่า
นี่ครับ ออกมาได้ชั่วโมงกว่านี่ครับ
เดี๋ยวก็กินได้แล้ว
ถือว่าตัวใหญ่ดีนะครับ โบกดีขาดี
รับประกันทุกอย่าง
นี่ครับโอ้ยจับ
หมอก็จับ
จับนมเข้าปาก
ซ่องกิน แรก
ครับผ้า
ตัวหน่อยมันก็ออก
นี่ก็พามาชมพามาอัปเดตนะครับ
มันสูงครับมันสูง
อืมลูกขนาดแม่สูงนะครับนี่ออกลูกมาลูกยังสูงกว่านุ่มแม่อยู่ นี่ครับลูกกับขาเหี่ยว แม่กับใหญ่สูงนะครับ แดงนะครับแม่ นี่ครับอ่าเดี๋ยวพาเบิ่งลูกกินนมนะครับ
นมแล้ว
ลูกพยายามกำลังกินนม นี่นะครับกำลังกินนมนะครับ
เดิน
ขันคอกให้แม่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อ่าซอยให้กินนมง่ายกว่าเก่า นี่ครับ นี่ครับแข้งขาใหญ่นะครับ ครับ โอ้เต๋อเข้าไป
โอ้เรียบร้อยครับกินแล้วนมเต้าเต้า ทศพลครับอู้แดงเขาขนาดออกมามือแรกมึงดิ
ครับออกมาเมื่อแรกพอจะได้สองสามชั่วโมงเนาะประมาณ
ชั่วโมงครึ่ง
เออได้ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ นี่ครับ
แม่แดงแดง
พาน้องออกมานะครับ ครับอ่าเดี๋ยวนางทายให้ดูเลย
สูงดีครับดีแม่ ไปไปไปกระบอกครับ
<laughs>
รอแขกเพิ่นเพิ่นยานเป็นผูเป็นหยังเพิ่นว่าพวกเสี้ยนใหญ่เพิ่นครับ
เอาไปเอามามาออกค่าคอกให้ลูกตัวแม่ครับวันนี้
โอ้ หนีไปหนาครับ
<laughs> ครับโอ้ ตาหักนะครับลูกสาวทศพลเพิ่น เอากินนม
เบื้องแข้งขาเนี่ยงวดชั่วโมงครึ่งโอ้ย
นี่ครับ งัวชั่วโมงครึ่งนะครับตัวนี้ เพราะว่าผมกับพอแต่มาหอดคือกันนะครับพอแต่มาถึง <laughs> พอแต่กลับจากโรงเรียนนะครับบ่ได้มาเบิ่งตอนคลอดนะครับ นี่นะครับอ่าสวบเขานมแล้ว
เบิดแล้วเดี๋ยวเอาเต่า